วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของประโยคคำถาม ประโยคคำถามคือ ประโยคที่มีใจความซักถามเพื่อต้องการคำตอบ โดยจะมีคำว่า อะไร ใช่หรือไม่ ใคร ที่ไหน ทำไม เมื่อไหร่ อย่างไร ซึ่งเป็นคำแสดงคำถามอาจอยู่ต้นประโยค หรือท้ายประโยคก็ได้ค่ะ ครูจะยกตัวอย่างของประโยคคำถามนะคะ เธอทำอะไร บ้านของมดทำจากใบไม้ใช่หรือไม่ บ้านของนักเรียนอยู่ที่ไหน ใครสร้างโรงเรียน ทำไมคนและสัตว์ต้องมีบ้าน นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นคนดีได้อย่างไร คุณแม่จะกลับบ้านเมื่อไหร่ สำหรับประโยคคำถามก็จบไปแล้วนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ให้นักเรียนแต่งประโยคคำถามจำนวน สิบ ประโยคด้วยกันค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ